สบายดีมื่อนี้เลิกการมาก็จะมาเลาะเบิงบเบ้งอะโวคาโดเนาะเบิ้งไม่ปีนี้นะ่ะเป็นต้นละน่วยสองนวยแก่มาแดกกันหนูกินซ้ำนี่นะเป็นยังไงบุญนี่แก่ดีแล้วเนาะแก่ดีแต่ว่าหนูเจาะแล้วหนูเจาะก่อนเจ้าของแล้วเห็นบะเมื่อ้เราก็จะปิดเพิินปีนี้ผลปลูกเป็นน้อยน่อยเด้มีต้นละน่วยสองนวยอันนี้เบิดต้นมีสองนวยนี่หนูกินซ้ำแล้วเนี่ย เขาก็นี้เห็นว่าแก่ดีเป็นจะขึ้นเม็ดสีน้ำตาลนี่ไปว่าแก่ดีเนาะนี่อันนี้เขาจะพาเลาะเบิ่งเนี่ยมันก็เป็นยังสแหละเขาก็จะปิดมาธรรมดาหน้วเนืเ่องหรอหนวยละโลผพ้ใได้ตัวนี้นะแต่ว่าเป็นยังสี่ปีนี่บูง,งามนี่เขาก็จะกิเลาะออไปเนาะแล้วก็เก็บเห็ดําได้ที่สวนเก็เห็ดออกเรื่อยๆเนาะแต่ด้เก็บเห็ดเรื่อยๆสิเยังไม่แรงเขาเลิกมาเขาก็จะเก็บเพราะว่าตอนเศร้ามันยังดอกน้อยนะ้วเขาก็ปาไว้ตัวแรงเขามาแล้วเขาจังเก็บ แกมีแต่พออยู่พอกินเป็นแบบนี้เนาะพออยู่พอกินไป